มิว นิษฐาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นกับลูกสาว เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสาวสวยที่มักจะออกมาอวดความน่ารักของลูกสาวน้องมารินให้พี่ๆแฟนคลับได้เห็นกันอยู่เสมอสำหรับสาวมิว นิษฐาที่ตั้งแต่เธอมีน้องมารินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัว ล่าสุดสาวมิวได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักสุดอบอุ่นของเธอและลูกสาวขณะกำลังนั่งเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่ภายในห้องนั่งเล่นแถมน้องมารินยังแก้มฟูจำม่ำมากๆโดยสาวมิวยังได้ลงแคปชั่นว่า Good morning ค่ะเจอความน่ารักของน้องมารินเข้าไปก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันเพียบว่าอะไรเอ่ยกลมๆฟูๆน่าเอ็นดูน่ารักแพ็คคู่ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากเลยกลมตุ้ยหนุ่ยจริงลูกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโป้งเหน่งของป้าป๋าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแก้มลูกอยากฟัดมากเลยค่ะคุณแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหลานตัวกลมมากน่ารักคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากหอมแก้มน้องมารินมากๆค่ะเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ